เราก็ะิ่หัวน้าเนี่ยเนาะตะกี้มันจะชอตาเนาะไม่ชอบหน่าเลยอันอยู่หน้านี่ยนอนเนี่ยยิ่เยอะชอบนอนเนี่ยเลยเดี๋ยวนี้หน่ขามาเือนยิ่งไม่เหงวเตอะเู้จักเองเหมือนไปเองเราเข้ามาคุยที่พนกนังนนำเนาะบอกกระหิ่นหนำหัวน้าจะหาอู่เด้อบ่งหาอีกเด้อล็หน่าล็กตาเลยจีเนาะเป็นจีบอกนี่นังคุยนังเมื่อานบอกหนังคอยอยู่แหลน กราบสบายดีสบายดีแหละสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ FC ที่หักแพงของตัวสิทธิ์เบสทุกคนพี่น้องพอๆกับตัวสิทธิ์ปั่นสุปอีกแล้วพี่น้องเลยเนาะโดยพี่น้องพอๆกันยนี่เลยคำๆมันี่เนาะหลังจากที่ไปหาสาวบัว้วกา ไปหาน้องเต้ามือเช้านี้เนอหลังจากนั้นก็นได้แวะเวียนมาทั้งพี่เด้อพี่น้องเนะโดนเติบแลวบุไดมาเนะก็ขอโทษขออภัยนอพี่น้องเพราะว่ามันหลายภารกิจแน่ยนะมาหาองสาเดิมเหมืนอนเด้อมาเบิงว่านงสาเพิ่นเป็น,ปนอาการพเ,เ,เ,เพิ่นเป็นจิไใ๋พี่น้องขอโทษขออภยัยอะไรที่ว่าบ่ไดแวะมาเพราะว่าอยากเวียนอยากงานอะไรพี่น,อน้องเาะอ่าโอเคป้าพี่น้องป้าฝากเป็นกำลังใจให้ปู่สิบและก็นงสาเนเนะเดี๋ยวสิพาไปหานงสาว่า เพิ่นไปฮอดกันใดแล้วเนาะพัฒนาการเพิ่นพี่น้องเอ้ขอโทษขออภัยลีเนาะอลีพี่น้องเอ้ไปเดี๋ยวเข้าไปพบไปพอนกันน้องซาและก็แม่เพิ่นเลยพี่น้องมณนีตุสิษ์กับกับตุคำกับมากับตุคำเนาะได้ซื้อนมมาฝากน้องเพิ่นพี่น้องเอ้เนาะโอเคไปพี่น้องไปโอเคพี่น้องเอ้เนาะสบายดีพี่น้องโอ้ตุคำเปิดคลิปอยู่แจ่พูเนาะ อ่าโอเคนะพี่น้องก่อนไปกันเอไปไปดสกลัป่อพี่น้องอเลยงานทำมาไปกันเลยบ่โดยสวัสดีดูสวัสดีดูป้าไปกับเลยเนาะไปแล้ว่ไปพี่น้องกับหาน้องสาวมันกน ไอเด็กน้องชาเนาะเอา้าอ่อหึงจะไปมาเอา้เอา,อาน้องชาคือหลายคนแทบบ้านนี่เออหลายคนรีบานนี่คนไหนเป็นน้องชาบานนี่คน,นคนไหนน้องชาคนไหนคนนี้บอเออสุสัยคนนี้แหละนี่เน,ะนเาะอ่าแลามนนเสียงใหไอหนิเด้อยันเพลงเสียงเพลงเข่าเสียงเพลงมันจะเข่ามันจะติดลิกซิตแมน ห่าายดดีเ้วหนึ่งแล้วสบายดีน้องสาวอ่ะนุ่มเจ้าไหมเอาลวเอาจับมั้จับเอาลวดยอะแนะจับจับอุ้ยอายอายอุ้ยบึงกล้าจับเอาใช่เลยวะใช่อะไรรึเปล่าป๊าเดือนหนึ่งเนี่ยมาจับวันด้มาหาด้วยไข่เนี่เดือนหนึ่งเนาะเดือนหนึ่งเนี่ยคือมากลัวแ้วจักบอกเดือนประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ คือสิตยอได้คือเกาอยู่แล้วชีวิตอยู่บ่อชีอยู่บ่อคุณยิ้มอะไรนั่นอ่าชีวิตแล้วมันยิ้มสบายดีใช่ไหมสบายดีอ้ายไหมยังกินยาข้อมือบ่กินข้อมือสบายดีด้สบายดีอยู่บ่ยังหงุดหงดได้ยังจังเว็บยังอายด้วยขี้ขานอยู่บ่อขี้ขานบ่หรือว่าอันนั้นเป็นอะไรเราให้พังแน่ปริมาณโดนเติบเลยว่กล้าหน้าตาบิ่งเฝ้าเป็นอยู่บ่อเฝ้าได้เหรอบ่ อะไรกะเบบแต่ว่ากะน้ำเมร์นะกับคนอื่นยังไม่ได้วอาว่ากับคนอื่นยังไ่ได้น้ำเมร์เนาะสองหาวแล้วบาทสองหาวแล้วตะนนั้นสามหาวแล้วบาทนี่งสี่หาวรับแล้วบาทสามามหาวเลยอสองหาวเลยมาแต่หน้าเมื่อยมากินนกเขาแล้วบ่ายนอนเลยไปหน้าบ่ไปหน้าเชอนไปหน้าเหนือนโต๊กอีกเนาะย่างไปบ่เห็นอะไรย่างเออออกกําลังกายเลยเหรอไปจบก่อนเนาะไปอีกเท่อะแต่หึงเนี่ยไปจบหน้าไป กับไปน้ำเม่ไปไปบ่หึงก็ชวนมาไปเพา่ดือดนาเองบ่ชวนมาชวนเพิ่นกับเบ้าบ่ไปแมย์เมื่อโอ้บัดพ่อบัดพ่อคนบัดโบะบาเนาะอันนั้มาบอกเพิ่นบ่เดยกว่าบ่หน่ะมกินไหมกินแมนมกินแม่นมอยากแก่กินไหมบมกินเออแนม่ขามบ่ กินแม่ไหนมคำตัวคำเจ้าอยากกินใกล้กล้องแนมดังไหนเด็กขวดอยากกินแต่ยังไม่ได้เบิร์ตบ่ยังประมาณชงชาเมื่อยนะโอ้ชงชาเมื่อคือแปลไม่ประมาณชามื่อกินกับชีวเบิร์ตชาคือมาหาอยู่บ่มาเออเพื่อนก็บอกเรื่องยาเรื่องยังอยู่บ่เพื่อนนี้ชีวิตต่อให้อีกเยอ เป็นมาได้ดีกเออดีแล้ววันนี้ก็จัดโดดบัดบัดนัเอ้ยเป็นอยากข่าววัน่เป็นอยากข่าวเพิ่นบ่กล้าข่าวเอานับเด้กินนี่2อข้าวสิ3สาข้าวได้แล้วจ้าวข้าวอะไรก็ได้ด้วยบางทีข้าแล้วเพิ่นอายได้กินดิต้องอายเนาะอยากข้าวก็ข้าวเลยอืมอืมอาปากก็บอกไอ้เนี่ิดไปได้หดอุดนอยอย่างนอนกัน้าห้องน้ำอาบน้ำอาบในปกติบ่ อาบอยู่อาบเองเลยอาบบนอย่างอาบเองเป็นได้เลยครับ่อร์ห้อาบขี้ขาดได้นี่ขาดไดยขาดนะว่าจังหมอาบไปไปอาบน้ำไปจังอาบเล็บสวงามเนาะดินี่ผู้ชายชิเรีบอีกตัวครับอาบเองว่าเด้ไหมฮันฮาวสาบานแล้ว่าได้วายแค่ไหนอยากยัางนู้นคนหาโนอนว่าเอาตีเลยทำไปยังหาวยือกัน ใช่ข้อป่างอายผมก็หาเรืจากหาวกับหาเรืมันเข่ากล้องเน่นี่เอาผมมาทางหลังดูเอาผมมาทางหลังดูโดนบังเหตุดูเบื้องเบื้องเบื้องมันบังนะดึงมาทางหลังดูดึงดูแป้งนี่ตัวมันอยู่น้อยอยู่ท่าไหนเอาไปทางหลังปัดไปไปได้ป่ะปัดดูปัดอึ๊บปัดไปเออบ้ปัดตรงนี้เออปัดปัดมาใส่หูพี่ปัดมาใส่หูพี่อ่าปัดออกมาใส่หูเด้มันบังตาเราเปล่าเพิ่นเพิ่นใหญ่สูงใหญ่ใหญ่สูงนี่ ลงนี้ลงมาหน่อยหนึ่งคูกค้ามนี่จะมาจิบ่ะุกมาาหนึมเนาะเทือกมาตนช้องเทือเนาะสองอืมอเขื่อาเทื่อมาเะนอนก็ไเบอือบออ้าวจัหาแล้วอาการดีเลยเนาะกาดีเนี่ยน่านออ่ จากนอนเดนือยก็เนาะจะคอยยังหาวอย่างเงี้ยคอยกันยากนอนเจ้าพาไอห้าวไอจะจะรับคือกัดบั้นเ่นแหล้วบ่ได้มาหาแต่หึงเลยเนาะเอออ่าไม่โผลูยังไม่ได้ดิงามนะบ้านนี้บุญชินกับพาพากันไปบ่ไปอยู่น้องมะนาวยังไงตัวโยกินนี่น้องมะนาวไปเอาบุญแล้วน้องมะนาวเดี๋ยวนี้นะ จะบุญบ่ไหนอยู่บุญบ่น้อยแม่บ่ไปแล้วคงนั่นนะไก่พ่นเนาะไก่ไก่เนาะนอนดีกว่าพ่นก็ตกอีกโอ้ยังกะองสาเอ้ยนอนอย่างเดีเอาเอ้ยจะนอนจะบุญบางใครนี่บึ้มแล้วบานเฮาวช้ำที่ป้ายเนาะอย่าใจฮือนนึงว่าช้ำที่ป้ายอย่านอนบ่ลับพูดให้เสียงตุมีบ่เฮ้ยวันนี้ยินข้าวไปเต้นล้มงอีกบ่ไปเต้นหรือเ่ เต้นแต่มือก้นนะมือลงงานดองบ่งานดองเออออกกํลังกายอยากแจ๊กจนแจ๊กจนแจ๊กเป็นชวนขึ้นมากกับเบียขึ้นมาจนแจ้งเลยบอกระทันจะแจ้งดอกเออประมาณอดสามโมงคุณพระไก่เนี้วอยู่ไทยอย่างเต้นอยู่แท้นนะอยู่เพื่อนเนี่ยเพื่อนคงเทพนี่ยเออติบฟุตอ่าบัดบุญบัดรคดเดียวนะเอาไปตองดอชงมาชุดเจ้า มืเมือสโนเมือมุมวนเนี่ยเนาะทิ่แม่นแบบมุวนมุมวนกันโด่งมุมวนนะบ้าอด่งรลยแบบงานแบบงานมุวนเนาะแม่นอ่าแม่ก็นั่งเบิึงเต่าบิึงเพิ่นเต้นนัย้อนเนี่ยเต้นอยู่้อนเพิ่นก็ได้เต้นย้อนเนี่ยชวนมากับบุ๋มมาเห็นได้เฉียงมวนคนมวนคนกำลังได้ที่เป็นชวนมาเนาะบุ๋อกวัยรุ่นกำลังมวนชวนมาไม่ได้เลย เออแบบเฮาหนีไล้เนาะตุคำหนีเวลาจาตุชิดเวลาปิรินเมียชวนเมื่อนอยจะหายเลยลังไดนที่ลางมวนเนาะหัดไหนกว่าห้าปากอันห่าห่าห่าหรืเล้เยโค้งเลยโคเลยเนาะคนกินเ้ากินน้ำปกติบอกินนต่เศ้าคนท่านได้กินเล้นี่ออกไปหน้าบบกินขาตอนเที่ยงเขาโบกินนอนด แต่ว่ากินยามีแต่ตอนเช้ากับตอนแรงเนาะแม่อายุใช่เบิงยาประมาณอีกจักสองมื้อมื้อเช้กับชิบิสบ่อหนำเลยก็เคยมาดิ่นนำบ่าโดนน้ำมันต้องยากบ่าไหนแม่ปากได้อยู่อยากแข่งบาอยังเนาะอยากกินยังบ่อด้วยออกมาดูสิออกมาดูแม่จะกินขนมบ่เดี่ไอคำเจ้าชื่อให้บ่อไหนแมเบ้าดูจะกินเบ้าขนม เบาวบาเนาะอบาไอคนนี้เ้าดิโน่มันจะจืดเดจืดปะเนาะจืดป็นถามปะเคยเห็นเลยเคยเห็นยจืดมนไปสมดแล้วอ่ะแห้าวแล้วจตอกระชอเขานัเจ็ท้าวเจอแดดเจาทาวอไเียห้าวเลยอด้วยไกระดูกหากินเข่า นอนมัวเนี่ยบรรยากาศแบบนี้เนาะเป็นอะไรถือว่าชาจะเบิ่งนี้มาเพื่อนดีขึ้นบ่ดีขึ้นอยู่กาหัวจักบระน้ำอยู่ืมนแต่เข้ามาเขาก็ยังเบิ่งออกใครกาตอนอยู่เถียงนาเนาะตอนไปหาตอนทำอิดเนาะอยู่เถียงนานหมืจักชิบาดอกคนละคนสิจักชิ่าแบบใดแต่เข้ามาเพงผู้นาะเขามาเนีเปียนไทยนักไทยเบาี่ก็หัจักเบิดบตดบบนี้ปวดกับเบน ไปรดเนาะคือตอนอยู่เทียงหน้าไหใส่ข้าบนนอนเลยพระแห้งหน้าเมร์นะเป็นที่เมร์อนอเมื่อไงไดเมือยคือยังนี้มือไได้ขันถอดได้บนนอนี้ยังคายแนมอ่ไปเองเราไปยิ้มหัวน้ำเนเนาะตะกี้มันจะชกตาเนาะหนาเลยอันอยู่หน้านันนอนอ่นเยี้ยวชิบนนอนเนี่ยเลยเดี๋ยวนี้หนขามาเฮือนยังไม่เยี้ยวคืออะไจักเองเหมือน ไปเองเขอมาคุยที่พนกนังน้ำเนาะบอกนนิ่มหนังหัวน้ำจะไดาหัวกี่ดอะหาวกีอนู้ดล็บหนัลกตาหังีเนาะมันจีบอกนี่นังคุยนะเมื่อวานาน้ำค่อยอยู่เลนบ่ได้บ่เดีกยวบาอเมื่อนบอกคยบ่ว่าน้ำตุ่มบอกบ่าในได้่นเนิ่เมนเนาะมึงเอานมมาให้มาว่ากินนมมาด้วอย่างนี้เน้อเหมนเนาะบเพนบเพนกบ่อะไ มาด้อก็บ oh hmm. ้าเนาะวัดก็บ้ากันดมดาพันอารมณ์พอดีมีหัวหนิมนิ่มนะแค่ปากอยู่ไอ้ดุกจะนอนใหม่เหมืนไหนยังมชื่นนิ่มหมดเเฮาคือกันแเนาะะอาบมลมดีวะเนาะขารมเสียก็มัวอยากว่าเรไปได้บุตลูกได้เขาแค่ไหนแต่ว่าพันหมจากึินเขาขึ้นน้าพันมเห็ดยังไปชอกฮากะ หมูมีเด็กกับ่าบ้แต่เกกานี่ให้ระวาดระวาดเด้อเด้อขบหมีบ่เห็ดเด้อแบบนัะเด้อหิวกระบอกไม่เอ้ยหิวเข่าเลยใช่หรเด้ออ๋เดี๋ยวนี้บ่เห็ดเด้อเนาะเห็ดแบบนั้นบ่ได้มันออกลูกนักเลงเลยแบบนั้นนะบ่ได้เลงแบบนั้นขึ้นไล่ไปนะไปชงหาวมีเด็กกับเด้อเด้อหมูให้แต่ก่อนเนี่ยเอ้ยมันหมุนไม่ได้นะมันก่องขน่อยขาแม่แล้วเนาะแต่เกานี่ก่องขน่อยขาแม่บึ้มเขา ยจน่ากัดตีแล้วเห็นอย่างเนี่ยกลิ่นมมีนถ้าผลดุบมาไล่มาแล้วยังยาเห็ดทำลายตัวเองนะเบิ้งมือจนเป็นเป้าบดเลยวะหนาวี่ก็เนาะแม่นบดเลยว่าหอยแป๋าไนแค่เองบดเลยบอสเมนบดเลยน้องขอมอย่างตอนนี้นย่าเพิ่งกัดเลยกัดตัวเองกัดตัวเองอีกกัดตัวเองเนี่ยเป้าไง แถวนี里里้กัดตัวเองนี่แต่ว่าบบเห็ดแต่คนอื่นเนาะเห็ดแต่ตัวเองนี่เขาได้เนาะได้ได้ไมเนาะเร้ได้เนาะลองสาเนาะเส้ได้แนี้เหมือนว่าได้เห็ดตัวเองเหมืนไปกับโบเห็ดนะเห็ดเชยอยู่ขดานไห้กับโชนเห็ดเชยอยู่ขด้านไห่กับชื่อขนมมะลานคอกอบมาหายยุบยกหายเก่าเนี่ยมันได้เลย โบกันลานคคก็ให้ลานผู้น้อยน่ะบอผู้น้อยผู้พิ้งนะผู้พิ่งแล้วผู้พิ้งมาชอยนั่นแหละลานผืนลานผัวลูกครึ่งน่ะบอลานผู้น้อยใช่หรอผู้นั้นแหละเพิ่นไปใช้เองมึงแดนดินเนี่ยมาแล้วกินจักไปฉลาดเนาะลูกครึ่งคนไทยเหยีเนาะฉลาดแน่เนาะมาทางดื่อนะแอบเก่งนะฉลาดเหยีคนฉลาดแอบนี่แอบเวลาอยากกินขนมบอดรื่ออะไร ไม่ได้อยากขนมไม่ได้อยากได้อย่นี้เลยหันนะจนได้มาเออจน,น,อจนได้ข้าวไล่ข้าวมาไล่ข่าวมาได้ปู่ย่าเพิ่นบม่ได้ดชงข้าว่งข้าวมาเลยบ่บ่จักพ,พ่อเพิ่นพ่อกะมันยังหน่อยเนาะมันไม่ได้จักไปซั่นพ่อเพิ่นทักมาใช้ก,ก่อนมันบ่าปากนําอืบแต่ว่าพ่อพันโทรมาอยู่บ่โทรแต่หึงเนะแต่กายนี่มึงไักกายนี่แต่พุ่นแหละอื แม่เพิ่นสีหูจักอยู่นอกเนาะว่าพ่อเพิ่นอยู่บ้านใดจักอยู่แม้หย่าเพิ่นเนาะจักค<ม>ือหูไหนคือบนเห็ดแบบอยากให้น้องเพิ่นเป็นคนไทยนั่เด้ให้ได้บัตรนัเนาะเนาะดีไปยังเนาะ <c oughs> แล้วไปอยู่ไทยก็จังไปทำงานไปเฮ็ดเวีย้ยอยู่ไทยก็ <c oughs> จังบ่ต้อง <c oughs> สใส่บัตรอย่างเนาะเพราะว่าเป็นคนไทยเด้ไปพุดนึงเป็นคนไทยคำว่าทักไปใช่ก็ได้กระตบอยู่ทั้งนี้หย่างว่าแบบว่ามีผู้ทักใส่นะแต่ว่าผมมีผู้เท้าหาเพิ่น ถ้ามาหาเธอหนึ่งเด็กสาวเป็นบวปากน้ำถิ่มดังแค่พอ,อบอกได้เด็กน้อยยันเขาบ่ลึง่งเขาบ่กล้าเนาะกับผู้ใหญ่เขาไปเนี้ยบอกสอนเอาอ่ะนี่พอตัวเด้อกับว่าไปได้เนาะอยู่กับดวงเพิ่นนะว่าเขาก่อนโทรมาน่ะท้องก็น้องเงี้ยมั้องเงี้ยบวปากต็มพอแล้วแต <c oughs> ่ว่าก็แม่นี่ว่ามันบอก พ่อดะแัมเณรกัมเณรยังคุยอยู่นะว่าใค้ทำน้องชาบว่าดิทำหลานน้อยหลานน้อยหลานน้อยโอ้ว้าวเลยนันกแม่เนาะกัมเณรเท่ากันทั้งเอวรถตีเอวเลยมามาเก่งจะซื้อสิเก่งเนาะมันเฮียนแบบข้านเลอืมอืมลงตอนเช้าหายาตอนแลงถูกไหมอืมใช่ยาดอกข้านเฮียนแนดใหญ่มาหลายห่างเก่งของพ่อเลยประสบการณ์ได้หรอกเบ้ามาเดียวกันเฮียนได้เก่งบมดเก่ง เฮียบบริเฮียนกับเป้าหมายหาเงินเาคำคือกันเอาโจเอาตจ้เี้าตุกลมผัดเบิ้งอจีหานี่ติงไว้ลมพัดโอ้เป็นคือสั้นไปปุ๊บใา่หรอเบิ้งดึงก่อนได้ใช่นาะเอติงในนั่งนี่อาติงในนั่งลูกมัดต็งจ้าหน้าตุมานี่เล่าไหมลมเออกอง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 กอ บอกคอยจัู่เชียงนี่ก็เหมืนลมพแห้งแล้ไหะคอยไหนลูกคอยย่างไงเดนพาโดนยงเดนเป็นยังลมกเอาตั้งขึ้นลมเนาะคนที่ตกเองกูแจ้งเนาะกันนี่คืนนี่แห้งเติมแห้งเติมบอกคืนนี่บ่เช้านี้เนาะอย่างนี้ว่ฝนตกคืนนี้ต้องสาฮะ ก็าวาคำอยู่หน้าหนังผลต๊กนั่นเคำผลต๊กนั่นดุกก็ได้ดุกก้างโกกไหนป่นนี้เตะอยู่หน้าป่านเงินั่นมานต๊กฉลังกระชีเนะลุกขึ้นก็ก้างหัวเธอเองนะย่านเรแลนนะหุจักกินสมหูจักกินยังอยู่บ่กินขมือนี่นะกินลุกขึ้นไปก็ ชาชมบได้ก่อนเขากินได้เขาคูณจักกินชมกินน้งว่ดชมหมวงมันยังกินบ่กินเที่ยวได้เท็ดเองบ่เท็ดเองเที่ยวเที่ยวเป็นเฉยเป็นเป็ดเองเนาะกินเองเก่งแล้วใช่คืนมาช่บนี้ก็ถือว่าดีแล้วคอยไปแต่เขามาขอบใจพันนีนายอ่ะไี่ช่วยว่ายาชาวยึุ่งกลามาต่อให้อีกมาขอบใจพูนยายพิ่นหลายๆเนาะเลยเขามาขอบใจพันเน้ เข้าใจพนเดลนย,นลยโดยโดยโดยช่วยทุกอย่างเนาะช่วยช่ยยาช่วยนาะยอันในแน่นะพันช่วยนะอืมเจ <c oughs> ้ากะแต่ค่าใส่โลมมากอะ่ะใครข,ข้นในบ่อไม่ได้เมื่อยไม่ได้ยังในบ่อเมื่อวานนี่กัคขึ้นวานนี่นอนนี่กัลุกกะไ้เมื่อยอีกเป็นบินแล้วชื่อยาตัวน,นี้นะมาแช่กินอากันชมกันชี้ไปชุกชลาได้เมื่อวาน ออของนี้ผัไปพาหายเพื่อนได้พาไปาวานพาไปชุกชลาไปพาแม่ไปแน่วะ่ะไปกับเพื่นอนกับเพื่อนนี่โอ้พาแม่ไปห้องหมออีกจูงเอาแม่บ่จูงเอาแม่บ่เรื่อแม่แม่จูงเอาโตวัดเจ้ป้าของนีผมมู้ยู่น้ำเด้ป้าอยากไปกับแม่ว่ะแต่ก็ว่าอายเพื่อนอยู่กับป้าน้ำอายเพื่อนวันนี้อายเพื่นไปเลยไปใช่ไปทำงาน ไปแล้วบ่ไปแล้วเออจะเป็นเห็นน่องคนไข้แน่ลนเนาะไปมือวันเสาร์อยู่บ้านเขาบอกมีแนวเห็ดเนาะจะมาน่องเคนไข้แน่นไปก่อนเนาะหาก่อนให้กลังเื่อกลาชีดำหน้าก็ขึ้นว่าอีขึ้นไม่เห็นหน้าดีแล้วดีแล้วดุมันเนาะ ม่งขี้อยากนอนบอกให้นอนคนนอนไปยังเขาไปเลยเิ่นไเขาเก็อยากนอนขี้กันเขาก็ดชเมื่อนอนเป็นหัวเลยว่าให้เคนนอนเป็นหัวเลยเนาะหูเลยเนาะหูเลยไปขี่นมนอนกินนมนอนเด้อสบายดีอ่ะสบายดีด้วยฮะสบายดีได้ไหมสบายดีนะยกมือน่ะยกมือขึ้นนี่แม่นี่ยกขึ้นยกมือขึ้นสบายดีด้วยยกขาให้ยกมือยกขายกมือเนี่ยสบายดี เอเดียนองมือนะไอเอยน้อมือเป็นยัง้ไล่มือนึ่งพัดเห็ดเห็ยขึ้นยู่นมือนะอวานนี่ได้อเห็ดเอาเอเอให้น้องไนอนก่อนชาแนลฮนจิกับก่อนเด้อโดยสบายดีสบายดีเดอไม่ต้องสาเ้ยสบายดีอยู่นี่เองเด้ออชุบกระเพาเค็งโดยโดยคื้กันเด้อยเึ้กันเด้ โดยโดยขอบใจคือกันปะถุคำปะสาธุสบายดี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 ใช่ไหมไอเนาะไอไอโอเคพี่นออ้องไปสบายดียกปีนให้พี่นอ้องเนาะรนั่งนอนดี๋ยวน้อยังชองคนนี่คือมานอนอยู่นี่องนี่นี่เ <c oughs> อง,องน,น,น,อนี่นอนเย็นกับแค่นี่เนาะ เจ okay, พี่น้องเนาะน้องสาอาการก็ดีขึ้นเนาะดีขึ้นลายเนะาะจักนั่งจักยิ้มจักหยอกแต่ตาจะว่าเพิ่ยังบวกล้าวว่าบวกล้าปากพี่น้องเนาะเจ okay, พี่น้องกับขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อที่คอยติดตามพับชมแล้วก็เป็นกำลังใจในตัวชีพปั่นสุกเนนะาะฝากพี่น้อง็แล้วก็แชร์เบิ่งบวคขับโฆษณาใหา้ได้พี่น้องเด้อเนาะถ้าพี่น้องอยากซ้อยน้องสาเนาะและแม่เพิ่น ว่าจะเป็นอาหารการกินเนาะมันอย่างวัตถุนั้นคำสิ่งของที่ต่อหาตุศิธย์ได้จะเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้เนาะสำหรับคลิปนี้ตุศิธย์จะได้กล่าวคำว่าสบายดีพี่น้อง